กรุงเทพ
เสียงดังแค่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  บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนแกะพระ เครื่องนี่นะครับ ให้เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นหน้าเพิ่นผู้แกะนะครับ ว้าย <laughs> คุยนัก เอากล้องมา เอาเดี๋ยวเบิ่งพระให้เพิ่นจะเข้ากันพี่น้อง เอา ไป พระอย่างนี้ หลวงพ่อรวย เดี๋ยวใส่กล่องซ่อมจังสิเห็น
สงกรานต์บ่เมียที่บ้าน
ข้อยมีเรื่องที่บ่ให้เจ้าฟัง
เรื่องใด
แข้วข่อยออกอีกแล้ว
แค่ออกอีก
แม่น
ห่วย
แปลว่ามันออกหลายกว่าเก่า
ออกหลายกว่าเก่า
แม่น
ปีกายเนี่ยออกสองเหลี่ยม ปีนี้เด้ ว้ายออกมาเลยตัวนี้
ไอ้จังไหน
เป็นไงล่ะเป็นหยังคือจังเขียวออกสิเป็นหยัง
จักบ่ฮู้
มันเป็นเบาหวานบ่
บ่แม่นเบาหวาน
เป็นหยัง
คือกินเนี่ย
กูสิบอกเด้อ
ฮะ
มึงบ่ต้องมาอ่ำบ่ต้องมาตัวอายมึงน่ะบ่มีแขวตั้งแต่เกิดแล้วบอกปอบมึง
เอาบ่
พี่น้องครับแฟนคลับกำลังคลั่งไคล้แอดดี้ผีกองกอยนะครับอันนี้บ้านสังทองครับแอดดี้ผีกองกอยนะครับ
อันนี้ผีกองแก่
อันนี้ผีกองแกโอ้ยพร้อมจะบาทนะครับโอ้ยจอดเลย เอาเพิ่นลงแน่ละ เอาลงมาไว้มาสิอุ้ม ลงได้ลงได้เหรอวะต้องเปิด ตัวนี้ก่อน ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดพี่ เอานี่เอาพี่มาอุ้มทางพี่ มาอุ้มเอาทางพี่ เอาอุ้มไปบ้างอุ้มกูเอา ผู้ยักษ์
อะ
เดี๋ยวนี้คือได้ยินว่าก้าวหน้าคักแท้เขียนเพลงร้องเองเขียนเพลงแต่งขายอีกตั้งหาก ขายเพลงละหลายบ่
15,000
15,000 ปาด มาขายเพลงเถอะ
กันเองซื้อ
กันเองไม่ซื้อ
กันเองโอ้ เพลงที่แต่งไว้มีบ่เดี๋ยวนี้
นี่
ลองให้ฟังจังหน่อยนะ
อายฮักเมียเก่า เขียนขึ้นไป อาจารย์ เอิ้นพักยัง
ผักอีหยังวะตี อันนี้ก็ผักกระแยงตัวนี้ผักกระแยง หอม คักต้มใส่ปลาอันนี้ใบบักกูดตัวนี้
บ้านข่อยบ่ได้เอิ้นผักกะแยงเด้
อันเนี้ย
เขาเอิ้นผักเกษตร
ผักเกษตร คุณยาครับ
ฮะ
หนีไกลๆอันนี้ผมเนี่ยครับผมสิเตะบ่เล่งครับ <laughs> ครูยักษ์ว่าหันผู้ชายที่นั่งอยู่กับแม่ของครูยักษ์นั่นน่ะผู้ใด
ลูกได้
ลูกยายโอ้บ่เป็นพี่ชายหรือว่าน้องชายแม่ครูยักษ์
ฮะ
เพิ่นเป็นพี่ชายหรือว่าน้องชายแม่ครูยักษ์
พี่ชายเหรอ
เป็นพี่ชายเอื้อนเพิ่นวางไหน
เอิ้นหน้า
กูเข้าใจแล้วว่าที่นี่ <laughs> ครูยักษ์
ฮะ
มื้อนี้บ่ไปโรงเรียนบ่
บ่ไปแล้ว
ว่าไปใส่หาสแตงสุดคู่เนี่ยโอ้ขาดลุงเนาะเจ้าเนาะเดี๋ยวพออะไรออกซะเนาะเนาะ ถึงบ่ยาน
ฮะ ไม่อยากหรอก
ไล่ก็ไล่ที
แม่
เบื่อนายแล้ว รับราชการมาหลายปีแล้ว
แม่
สิไปไสครับมื้อนี้ว่า
ฮะ
สิไปไส
ไม่เห็นว่าจะไปหาบังกล้วยนะ
ไปหาเบิ่งควาย หาเบิ่งควายควายแม่ควายเถิกล่ะ
ไปแม่
เอามาหยัง ควายแม่เอามาหยัง
ไม่ให้บอกเจ๊สี
<laughs> เอามาให้บักแอดดี้
มึงว่าดีๆเด้อ มึงอย่าว่ากูกันเด้อ กูเหยียบคอมึงเด้อ
ไปยัน
ยัง
เอาบ่น้ำเปล่า
เอาไปอ่ะ กูกินหน่อยได้
ไปล้างหน้าวะ
ฮะ เอาไปล้างหน้า
เออ
ล้างหน้าพ่อมึงติ
มาแม่ล่ะครูยักษ์กินข้าว
ที่แตกเลย
เฮ้ย
ที่แตก
เอียง เอียงก็สิแตกโลดติ
เออ
เอามึงมาแดกบ่
เฮ้ย มันไม่เคยใส่แท้
นี่จะใส่ด้วย
มันเป็นปอบเด้
<laughs> บ่แล้วถามว่ายันไปมึงอยู่
เป็นปอบเนี่ยกูสิแดกใส่มึงอยู่มื้อนี้
<laughs> สิแตกใส่มึงอยู่นะ